ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
จะไปต่อจะขายต่อดีไหม หรือว่าจะปิดไปเลย นี่ก็ยังไม่ซื้อของเข้ามาร้านนะคะ ก็ไม่
มันเงียบเพื่อที่จะให้เราได้มีโอกาสวิปัสสนากรรมฐาน ผมว่าประเทศเราเนี่ยวุ่นวายมานานแล้ว ช่วงนี้ท่านประธานเป็นช่วงที่แบบสงบเรียบร้อย แล้วทุกคนก็อยู่ในศีลในธรรมท่านประธาน ไม่มีช่วงไหนนะครับ ที่แบบ
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะ เออร้านขายของชำบอกไม่ไม่ไหวแล้วนะเศรษฐกิจแบบนี้ นะ เออจะไปต่อหรือหรือพอแค่นี้ดีคะช่วยช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้ร้านเงียบมากเลยค่ะอืม นะครับขายของชำนะผู้ชม รอก่อนที่รอก่อนรอก่อนเงินดิจิตอล เออนะครับรอเงินดิจิตอลก่อน นะเนี่ยเขากำลังจะแจกแล้วนะเผื่อมันจะกระตุ้นเป็นพายุเศรษฐกิจ เผื่อคนจะมาซื้อขนมเนี่ย เออเผื่อคนจะมาซื้อโออิชิ <coughs> เผื่อคนจะมาซื้อกระทิงแดง นะ เออ เนี่ยครับเงินดิจิตอลนะ มาซื้ออะไรอ่ะแล้วร้านแบบที่มันร่วมโครงการได้ไหม เออ อ่ะถามถามหน่อยที่ไอ้พวก <coughs> ไอ้รัฐมนตรีทั้งหลายตกลงร้านแบบไหนมันร่วมโครงการได้บ้างวะ <coughs> นะ ร้านแบบนี้ร่วมได้ไหม หรือว่าต้องร้านที่ใหญ่ ร้านถูกและดีไอ้พวกร้านใหญ่ๆอ่ะฮะ ร้านขายของแบบว่าร้านชำร้านใหญ่ๆเท่านั้นแต่ร้านย่อยๆแบบนี้ร่วมไม่ได้ไหม เออ นะครับ ถ้าร่วมได้แล้วจะไปซื้ออะไรถามหน่อยแล้วคนได้หมื่นหนึ่งจะไปซื้ออะไรซื้อขนมห่อละห้าบาทสิบบาท เหรอ เออ นะซื้ออะไรมีข้าวสารขายไหมร้านแบบนี้ นะ เออ เนี่ย มันก็เรียกว่าอย่าเรียกว่าพายุเศรษฐกิจเรียกว่าลมตดหมา <coughs> นะครับ เออ มันไปซื้ออะไรได้ถามจริงเถอะ นะ เออแล้วร้านแบบไหนที่มันขายข้าวสารถามจริงเถอะร้านแบบไหนร้านขายส่งร้านไม่ใช่ร้านขายส่งอะร้านค้าปลีกแบบไหนที่มันขายข้าวสารได้มึงถามหน่อยดิ แล้วใครมึงจะไปซื้อข้าวสารหมื่นหนึ่ง แล้วสมมติมีสิบคนไปซื้อหมื่นหนึ่ง สิบคนอย่างเงี้ย ร้านแม่ง ไม่ต้องสต็อกสินค้า ข้าวสารไปสิบตันเลยเหรอ ฮะ เออ นึกสภาพไม่ออกท่านผู้ชม นะ นึกไม่ออกจริงๆว่ามึงจะไปซื้ออะไรซื้อข้าวสารซื้อปลากระป๋อง เหรอ ซื้อมาม่าอย่างเงี้ยเหรอ ให้คนมาตุนไว้ อายุสิบหกถึงยี่สิบปีอะนะมึงจะซื้ออะไรถามหน่อย เออ นะครับ แล้วมันจะกระจายเศรษฐกิจยังไงวะแล้วมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงวะแล้วมันจะไป เออ มันก็ไปกระจุกอยู่หน่อยหนึ่งแค่ร้านค้าหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละ นะ เผลอๆไม่ได้แจกแล้วดูทรงท่านผู้ชม อืม หรือแจกเป็นเงินสดเหมือนเดิมดูดูทรงละดูไปดูมาแล้ว นะ เออเปลี่ยนเงื่อนไขวันหนึ่งสิบรอบ ตอนแรกบอกจ่ายค่าเทอมได้พอสักพักบอกจ่ายไม่ได้ เนี่ยดูทรงแล้วมันก็ไม่รับผิดชอบอะไรนะพูดอะไรไปก็ไม่รับผิดชอบ เออพลิกไปพลิกมา <coughs> เดี๋ยวพอดูดูดูใกล้จริงๆอ่ะนะเดี๋ยวดูท่านผู้ชมไม่ได้แจกหรอก แจกเงินสดเหมือนเดิม เออ นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ